大家好สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับครู SANG YING Pa Rean กันในช่อง SANG YING Pa Rean นะคะ วันนี้คุณแอนจะพาทุกคนมาเรียนเรื่อง เธออยากจะไปที่ไหนเหรอ你想去哪儿 อี พี สอง กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันขอทุกคนกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง SANG YING Pa Rean ให้คุณแอนกันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป การสอนดีๆมาฝากทุกคนกันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ วันนี้คุณแอนจะขอมาทบทวนคำศัพท์ในบทเรียนนี้กันอีกสักรอบนึงนะคะ เริ่มจากซ้ายมือเลย คำแรกนะคะ คือคำว่าหลาย หลาย มา ชี่ ชี่ ไป ทั้งสองคำนี้นะคะ ทั้งหลายและชี่นะคะ เป็นคำกริยาค่ะ ปู้ ปู้ ไม่ เป็นคำแสดงการปฏิเสธนะคะ เราจะใช้คำว่าปู้วางไว้หน้าคำกริยาค่ะ เช่นเมื่อกี้เราเรียนมาแล้วคำว่าหลายและชี่ ถ้าเราต้องการบอกปฏิเสธ เราก็จะบอกว่าปู้หลาย ปูชี่ นะคะ คำต่อมาค่ะ คือคำว่าเสียง เสียง แปลว่าอยากจะ เป็นคำกริยาวิเศษนะคะนักเรียน คำนี้เมื่อเราใช้เนี่ย เราจะมีวิธีการใช้ยังไง เดี๋ยวคุณแอนจะพาทุกคนไปรู้จักกันนะคะ คำถัดมาค่ะ คำศัพท์คำนี้คือคำว่า หนา หนา แปลว่าที่ไหน เป็นคำแสดงการถามเกี่ยวกับสถานที่ค่ะ และคำขวามือนะคะ คือคำว่ากัว กัว แปลว่าประเทศค่ะ ส่วนคำนี้นะคะ แปลว่า แปลว่าธงชาติค่ะ อ่านออกเสียงว่า กัวฉี กัวฉี เป็นคำ ประกอบรวมกันระหว่างคำว่ากัวที่แปลว่าประเทศกับคำว่าฉีที่แปลว่าธงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกแต่งประโยคภาษาจีนกันนะคะ เราจะมีวิธีการในการแต่งประโยคภาษาจีนยังไงให้ง่ายเข้าใจ แล้วก็สามารถพูดได้ แล้วก็ยังสอนคนได้ด้วย ทำยังไงไปดูกันค่ะ คุณจะพาทุกคนมารู้จัก ไวยากรณ์หรือหยีฝานะคะ ถ้าเราจะพูดให้ง่ายเข้าใจก็คือโครงสร้างประโยคนั่นเองนะคะ ว่าในประโยคหนึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีการในการสร้างประโยคได้อย่างไร เรามาเริ่มต้นกันที่ตำแหน่งแรกนะคะ ซ้ายมือสุดนะคะ ตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งของประธานค่ะ ภาษาจีนเราจะเรียกว่าจูหยี จูหยี ตำแหน่งถัดมาก็จะเป็นตำแหน่งของคำกริยาวิเศษนะคะ ซึ่งก็คือคำว่าฟู่ฉือ ฟู่ฉือ ตำแหน่งถัดมาคือคำกริยาค่ะ ภาษาจีนออกเสียงว่า ต้งฉือ ต้งฉือ ตำแหน่งนี้นะคะ เราสามารถที่จะละเว้นคำกริยาวิเศษได้ค่ะ ซึ่งหมายความว่าถ้าในประโยคมีคำกริยา เราก็ไม่จำเป็นต้องมีคำกริยาก็ได้นะคะ หรือถ้ามีคำกริยาวิเศษมา เราก็จะนำคำกริยาวิเศษเนี่ยวางไว้หน้าคำกริยาเสมอค่ะ และตำแหน่งถัดมานะคะ คือตำแหน่งของคำนามค่ะ ภาษาจีนออกเสียงว่าหมิงฉือ หมิงฉือ ค่ะ คุณอาจจะพาทุกคนมาดูโครงสร้างในการแต่งประโยคบอกเล่ากันนะคะ ประโยคบอกเล่าภาษาจีนนะคะ เราจะออกเสียงว่าเขินติ่งจีเขินติ่งจีนะคะ ประโยคบอกเล่ามีการวางตำแหน่งอย่างไรนั้นนะคะ นักเรียนดูจากรูปภาพนะคะ ดูจากซ้ายมือก่อนเลยนะคะ คำที่อยู่ด้านบนนะคะ คือคำว่าใต้ฉือ ใต้ฉือ ถ้าใครจำได้นะคะ เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสรรพนามค่ะ ซึ่งคุณแอนก็ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนสามารถไปติดตามดูได้ในช่องของ SANG YING Pa Rean ได้เลยนะคะ เรื่องของคำสรรพนาม สามารถทบทวนได้นะคะ ส่วนคำด้านล่างนะคะ คือคำว่าหมิงฉือ หมิงฉือ คำนามค่ะ คำนามก็คือคำศัพท์ทั่วๆไปที่ใช้เรียกสิ่งของสถานที่ชื่อคนนะคะ ซึ่งตำแหน่งนี้เราสามารถใช้ทั้งคำที่เป็นใต้ฉือและหมิงฉือได้เลย แต่ว่าข้อยกเว้นก็คือไม่สามารถใช้ร่วมกันนะคะ ต้องใช้แยกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นค่ะ และตำแหน่งถัดมาคือคำว่าเฉียง เฉียง ตรงนี้ก็คือตำแหน่งของคำกริยาวิเศษนั่นเองนะคะ ในเรื่องนี้เราจะเรียนโดยใช้คำกริยาวิเศษคำว่าเฉียง ดังนั้นเราชื่อก็นำคำว่าเฉียงมาวางในตำแหน่งที่สองไว้ให้เด็กๆได้ดูเลยนะคะ ตำแหน่งถัดมาเป็นตำแหน่งของคำกริยาค่ะ เราซื้อก็ยกตัวอย่างคำว่าชี่มานะคะ ชี่ เราจากในเนื้อเรื่องเนี่ย ในบทเรียนเนี่ย เราจะก็จะเจออีกคำนึงนะคะ ก็คือคำว่าหลาย เราก็สามารถนำมาแทนคำว่าชี่ได้นะคะ และตำแหน่งถัดมาเป็นตำแหน่งของคำนามค่ะ ในบทเรียนนี้คำนามที่เราเลือกมาใช้ก็คือคำนามเกี่ยวกับกัวเจียนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของประเทศนั่นเองนะคะ และในคลิปนี้นะคะ เราชื่อยกตัวอย่างประเทศมาให้เด็กๆได้ดูกัน สาม ประเทศ ซึ่งในคลิปก่อนหน้าก็ได้สอนไปแล้วนะคะ พาเด็กๆไปรู้จักกันมาแล้วว่ามีประเทศอะไรบ้าง และวันนี้เราจะนำประเทศที่เราเรียนไปนั้นมาแต่งประโยคกันค่ะ ถ้าทุกคนเข้าใจโครงสร้างไวยากรณ์การแต่งประโยคภาษาจีนแล้ว เราจะพาทุกคนมาฝึกพูดกันเลยค่ะ ประโยคแรกที่ยกมานะคะ ก็คือประโยคที่ว่า ฉันอยากไปประเทศไทย ฉันอยากไปประเทศไทย ภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า我想去泰国我想去泰国ประโยคถัดมานะคะ คือประโยคว่าเขาอยากไปประเทศจีน ภาษาจีนจะพูดว่า他想去中国他想去中国这个句就是หล่อนอยากไปประเทศสหรัฐอเมริกา หล่อนอยากไปประเทศสหรัฐอเมริกา ภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า他想去美国他想去美国ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ คำว่าทาเหล่าชื่อจะออกเสียงเหมือนกันกับประโยคต่อก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าเวลาเราเขียนเราจะเขียนต่างกันค่ะ และความหมายก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจไปดูคลิปย้อนหลังเริ่มไต่ฉือได้เลยนะคะ ค่ะ และต่อไปเราจะพาทุกคนมาลองทำแบบฝึกหัดง่ายๆกันดูค่ะ คำถามแรกนะคะ เธออยากจะไปที่ไหน เราจะยกตัวอย่างภาษาไทยไว้นะคะ แล้วก็เว้นให้เด็กๆเลือกคำศัพท์ด้านล่างสองคำทั้งซ้ายและขวาไปเติมในตำแหน่งที่เว้นไว้นะคะ เราซื้อให้ประโยคไปว่า บลาบลาบลาเสียง去哪儿บลาบลาเสียง去哪儿ให้คำศัพท์ไปหนี我เด็กๆเลือกคำไหนคะ 对了ประโยคนี้นะคะ เราจะเลือกคำว่าหนีหนีก็คือคำที่อยู่ซ้ายมือนั่นเองนะคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย很棒下个ไปดูข้อต่อไปค่ะ这个题就是นี่คือธงชาติของประเทศใด เด็กๆดูรูปภาพแล้ว ดูคำศัพท์ที่เราซื้อให้ไปนะคะ ทั้งข้อหนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเราจะออกเสียงคำศัพท์ในแต่ละข้อให้ฟังแล้วเด็กๆลองเลือกคำตอบในใจนะคะ ตีข้อที่หนึ่งค่ะ 泰国泰国第二ข้อสองค่ะ中国中国第三ข้อที่สาม美国美国ดูรูปภาพให้ดีนะคะ ใบให้มาแล้วธงชาติประเทศอะไรนะ มีพื้นธงสีแดงและมีดาวห้าดวงอยู่บนพื้นธงนั้นด้วย ใครนึกได้แล้วตอบคำตอบเลยค่ะ对了你很棒คำตอบก็คือข้อที่สองนั่นเองเก่งมากเลยค่ะธงชาติประเทศจีนนะคะ เป็นพื้นธงสีแดงนะคะ แล้วก็มีรูปดาวสีเหลืองห้าดวงอยู่บนพื้นธงนั่นเองเหินปังเหินปังตาเจียเหินปัง เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ ให้เรียนดูรูปภาพแล้วก็เลือกคำศัพท์ค่ะ มีคำศัพท์มาให้สองคำให้เลือกนะคะ คำที่หนึ่ง第一中国中国第二คำที่สอง泰国泰国อ่านึกคำตอบได้แล้วตอบมาเลยค่ะ คำตอบของคำศัพท์ที่ตรงกับรูปภาพนี้นั่นก็คือไทกัวตุยละเหินปังคำตอบก็คือข้อที่สองนั่นเองไทกัวนะคะ ประเทศไทย เป็นไงคะ ภาษาจีนไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหม จริงหรือไม่ยากไม่ยากมาดูข้อนี้เลยนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ ให้เด็กๆทุกคนไปลองทำดูนะคะ เราซื้อให้แบบฝึกหัดไปสามข้อด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆไปลองฝึกแต่งประโยคกันค่ะ โดยประโยคที่หนึ่งเราซื้อให้ประโยคไปว่า เธออยากจะไปที่ไหน ข้อที่สอง ฉันอยากจะไปประเทศจีน ข้อที่สาม เขาไม่อยากไปประเทศสหรัฐอเมริกา เด็กๆ เห็นประโยคแล้ว โอ้ย เราชื่อขาทำไมมันดูยากจังเลย อย่าเพิ่งตกใจเด็กๆ ย้อนกลับไปดูสไลด์แรกๆนะคะ ที่เราสื่อสอนในเรื่องของหยีฝ่านะคะ เรื่องของโครงสร้างไวยากรณ์ไป ไปดูทำความเข้าใจแล้วลองฝึกทำดูค่ะ ใครที่ สนใจแล้วอยากลองทำแบบฝึกหัด เสร็จแล้วไม่แน่ใจพิมพ์ส่งมาในคอมเมนต์นะคะ ในช่อง YouTube ในใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเราจะไปตอบคำถามให้นะคะ เดี๋ยวจะไปช่วยดูให้ว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราซึ่งหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ในเรื่องของการแต่งประโยคภาษาจีนไปแบบเต็มๆเลยนะคะ ภาษาจีนไม่ได้ยากอย่างที่คิดถ้าหากว่าเราตั้งใจและฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ ค่ะ ก่อนจากไปเราชื่อขอฝากช่อง SANG YING Pa Rean ไว้ให้ทุกคนนะคะ ได้มาฝึกฝนเรียนรู้ภาษาจีนและภาษาอังกฤษแบบพื้นฐานกัน วันนี้เราชื่อขอตัวไปก่อน ใจเจียนค่ะ